สวัสดีลากาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทางด้าน YouTube ครับกลับผมใจดวงทอนคนบอกคนจากคนอยากรายงานโตกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ วันนี้วันจันทร์ครับพี่น้องวันจันทร์ที่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อยู่กับรถขุด SANY SY หนึ่งสามห้าสี่ขีดสิบครับ โครงการขุดโคกหนองนาครับหนึ่งแปลงนะครับพี่น้อง โอ้ย เป็นเรื่องเศร้าครับพี่น้องเอา หนึ่งไร่หนึ่งแปลงนะครับ เป็นเรื่องเศร้า เรื่องเศร้าอย่าง <laughs> รถไหมครับ คันนี้ออกมาในหนึ่งเดือนครับ ผมมอเตอร์ใจงวดเข้าไปเนาะ แต่ว่า เอ่อ ป้าย ป้ายรถผมเนี่ย พี่ พี่พี่กระจกรถผมไหม พี่น้อง โอ้ เนี่ยกระจกทีมงานครับ กระจก SANY ผม ทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์ผมทีมอยู่พี่ครับ แน่เบิ่งผิวเผินมันจะมีกระจก ไปเบิ่งใกล้ๆ <laughs> โอ้ ไปใส่กระโมโหวะนี่ กระจกรถเสียพี่น้อง กระจกรถผมหาย หนึ่งเดือนผ่านไปรถไม่มีกระจก ไม่ต้องเปิดแอร์ครับ เยี่ยมดู <laughs> ไปใส่กระจกรถ กระจกรถจะใส่
รถซื้อมาจากยุโรปครับ
ฮะ
รถผมซื้อมาจากยุโรป
มันเปิดมาส้นเดียว
เปิดประทุน
โอ้ยพี่น้องรถผมมีกระจกครับ <laughs> นี่เราเบื้องหน้าตากันครับ โอ้ยครับพี่น้องเอา นี่เบื้องรุ่นใหม่ล่าสุดครับ SANY เปิดประทุน เกี่ยวว่าครับ <laughs> เอา ทักทายพี่น้องเด้อนะครับ มันก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุเนาะจากผมจะว่าจังไหนนะครับ ครับโดยบ้าแบทคือเก่าล่ะนะครับพี่น้อง เฮ็ดกี่หินเฮียใส่เจ้าของจักมันขุดท่าไหนผมก็โอ้โห ผมมาว่าท่านมื้อเช้านี่หกโมงกว่า กำลังสิออกจากบ้าน มันโทรหาโทรหาผมนะครับ บ่แม่นว่าเล่นกระจกรถแตก ใบสั่งกระจกกำลังมาครับ เรียบร้อยของบริษัทห้าพันบาท <laughs> โอ้ยรถใหม่ผมเป็นจังไดเนาะ สู้คือเก่าครับพี่น้องเอาว่ากันไป ลองนงเฮ็ดเฮียเฮ็ดแตก บ่มีคำว่านะครับ บ่จักสิเว้า <laughs> เว้าบ่ได้เอาเบิ่งกันเอาครับพี่น้องครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากบริษัท SANY ไทยยนต์นะครับ บริษัท SANY ไทยยนต์รุ่นนี้สามารถเปิดประทุนได้นะครับ เปิดประทุนโดยที่บ่ได้ต้องเอากระจกลบไปใส่นะครับเอาทิ่มข้างนอก <laughs> เอาบอกเล่นว่าหัวซื่อๆดอกครับ พาพี่น้องก็เบิ่งนะครับ ถึงแม้บ่มีแอร์ก็เฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะพุ่นมันยิ้มเสยอยู่พุ่นในหน้ารถพุ่นนะ <laughs> หมดไป รวมๆแล้วประมาณ หกพัน นะครับ อันนี้คือ กระจก แบบเดิมนะครับเม็ดกระโพด นี่ พอแตกมานิดนึงครับ แตกมานิดนึงแตกปั๊บนี่สิเป็นเม็ดกระโพดเลยนะครับ แตกพุ่นเฮียอยู่กี่ดินพุ่น โอ้ครับพี่น้องกองออกหยอกเลย กระจกผม เพียเพีย ตักสิว่าจังไดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเช็คมันฟิล์มกับปะนั่นโอ้ย กระจกบริษัทนี่ ราคาห้าพันครับ ก็ถือว่าบ่แพงมาได้ดอก แต่ว่าต้องมาติดฟิล์มใหม่อัดกาวใหม่ครับ เสียใจบ่นิดหน่อยครับ แต่ก็บ่ได้ว่าดอก พยายามระมัดระวังเอาคนขับก็ได้ เพราะว่าพังมากอะ ผมเป็นคนใจคือเก่าเนาะ นะครับ ก็บ่ได้ให้บ่ได้หยังดอกบ่ได้ว่านะครับ แต่ว่าก็อยากให้ระวังกันหมดทุกคนนะครับคนขับผมมีอยู่สามนะครับ คนขับรถไมคโครเนาะ รถไมคโครมีสามคันก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังกันล่ะ อุบัติเหตุถ้าบ่เกิดได้ให้มันดีนะครับ เงินแทนที่เงินซ่อมรถนี่ สิเก็บไว้ถ้ากินเหล้านะครับ <laughs> เก็บไว้ถ้าใส่ถ้าซอยนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวมาซ่อมรถบ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าเป็นความผิดพลาดถือว่าเป็นอุบัติเหตุเนาะ บ่ได้ให้ได้หยังกัน ฝาก ทีมงานในเด้อนะครับพี่น้องฝากทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์เนี่ย ฝากทีมงานอุบลดัมซิ่งน้ำแน่นะครับพี่น้องครับกลับผมใจอีกหนุ่มพุทธอนนะครับ มีงานมีการเอิ่นใส่เอิ่นหาครับ พอได้ค่ากระจกขึ้น <laughs> ตอนนี้อยู่ที่บ้านนาหอมเลยครับบ้านนาหอม ตำบลนาหอมครับอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับกับโครงการ โคกหนองนานะครับแปลงหนึ่งไร่นะครับโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งศรีอุดม ตั้งแต่เฮ็ดได้ตั้งแต่เฮ็ดมานะครับตั้งแต่เฮ็ดได้มานี่หาหกแปลงของรถคันนี้นะครับ เงินก็เบิกบ่ทันได้ดอกนะครับอีกคันหนึ่งก็แล้วมาคือกันหาหกแปลงรวมแล้วสิบกว่าแปลงแล้วเบิกกันมาได้จักบาทครับพี่น้อง <laughs> เอาสู้ๆครับงานหลวงก็เป็นจังซี่ละ ทำใจเอาในจักหน่อยนะครับแต่ว่ามื้อนี้รถกะ บาดเจ็บนิดหน่อยนะครับ โครงก็งอนะครับไปทำการดัดอยู่ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น ดึงท่าใดนะครับ <laughs> แตกนะครับเอา ว่ากันไปรุ่นใหม่ครับพี่น้องครับรุ่นใหม่ของ SANY ไทยยนต์นะครับ รุ่นใหม่ของบริษัท SANY นะครับ อ่าเป็น SANY เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ขีดสิบเปิดประทุนนะครับ <laughs> เอ้ย จังจังนะครับจังจัง จังหมายความว่า <laughs> เอาการเอาแปลบ่ถือกันนะครับ คน เสยครับอยู่แบบนี้ยักสองมือกันเธอกระจกสิมาสร้างจากกรุงเทพครับ กระจกสิมาฮอดมืออื่นตอนเที่ยง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆว่าซั่นแล้วสิแล้วสิยามมื้อแลงมื้อฮื้อยังสิได้เข้าแอร์ มื้อนี้นั่ง ตากแดดไปซะก่อนมื้ออื่นอีกนะครับ มื้อนี้คงสิแล้วห้ามเกินเที่ยงมื้ออื่น <laughs> บ่อหนึ่งไร่นะครับสองมื้อกับอีก เครื่องมื้อนะครับสองวันครึ่งนะครับ นางยิ้มเสย เป็นน้ำบ่ได้ติดเบอร์บ่ บ่ได้ลงนะคาถาบ่ธรรมดารถคันนี้ติดเบอร์สิบเอ็ดนะครับผมบ่ได้ติดนะครับบ่ได้เห็นสติกเกอร์มาติด <laughs> อ๋อทักทายตอนเย็นนะครับทักทายตอนเย็นกับทีมงานอุบลดั้มซิ่งครับทีมงานเกียรติเจริญทรัพย์กับรถคันใหม่เฮาล่าสุดครับได้มาเมื่อเช้านี่ละเปิดประทุนนะครับ <laughs> จังเบอร์ครับกับงานขุดโคกหนองนานะครับพี่น้อง ขุดโคกหนองนาแปลงหนึ่งไร่นะครับพาพี่น้องเบิ่งเขาก็จะมีเอ่อนบตนะครับทำการ อ่าตีเส้นไว้ให้พร้อมนะครับกันคิวว่าพ่อนี่จะได้ก็ต้องโทษนบต <laughs> เพราะว่าเฮาขุดไปตาม ตามแบบตามแผนที่เพิ่นห้อยปูนมาให้ครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำเด้อนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พร้อมนะครับ มันเป็นโครงการที่เฮ็ดยากคือกันดินะครับ กดกระดิ่งแล้วกดติดตามให้นำแน่กดแชร์กดไลค์คลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใกล้จะสามหมื่นซับแล้วนะครับ เหลืออีกอยู่ร้อยกว่าคนนะครับ <laughs> คันได้สามหมื่นซับเบิ่งนี่โอ้ยนะครับพี่น้องครับ คือสิมันดีใจหลายเกิดได้ยังมาเพราะท่านมีคนติดตามพอสามหมื่นจักเทื่อนะครับ <laughs> บรรยากาศกะฮ้อนๆครับมื้อนี้บ่มีฝนมีฟ้าครับบ่ทำทาเลยเมื่อวานนี้ฝนยังตกในจักหน่อยนะครับ มื้อนี้บ่มีความครึ้มความหยังนะครับ สงสัยตอนรับกระจกรถแตก โอ้แต่ว่าก็เห็นงานได้คือเก่าครับคล่องคือเก่านะครับสำหรับ SANY เฮา ก็สำหรับเซลล์เพิ่นก็ติดต่อนะครับเซลล์ทวีสุขนะครับเพิ่นก็ติดต่อมา เพื่อสิทำการหาอะไรหาหยังให้นะครับหากระจกให้ สร้างปอกนะครับติดต่อหาแต่เช้านะครับว่ารถเป็นอย่างไรแน่เอาขอบคุณนะครับ ทางบริษัท SANY ไทยยนต์นะครับที่ ติดต่อเฮารวดเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง กะเสียวไว้ซ้ำนี่นะครับพาพี่น้องมาเบิง รถรุ่นใหม่นะครับ SANY SY หนึ่งสามห้า C ขีดสิบครับ เปิดประทุนนะครับรุ่นใหม่ <laughs> เนื่องจากว่ากระจกแตกครับ ตอนใส่กระจกเดี๋ยวเจอกันครับ คลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องแล้วโชคดีมีเงินใส่หลายนะครับ สวัสดีครับ